โอ้นี่ไงขนมหม้อแกงด้วยเนี่ย
หนูเคยไปซื้อกะละแมอันนี้อะไรวะแม่รู้ไหมว่าขีดละ
ฮะ
ไม่เห็นหรือขีดละสามห้านี่แหละ
แม่เห็นข้าวโพดห้าบาทด้วย
หนูไปซื้ออ่ะ
อ๋อใช่หรือเปล่า เออ
ตอนนั้นแห่อุปคุตไงอ่ะลุงเล่รู้ไหมตอนนั้นแห่
พอได้ยัง เออจะกินอะไรเลือกเอาเลยมา วันนี้ลุงซื้อให้กินเลยวันนี้
มา
เออไว้ไปถ่ายเอาเลย
เหมือนเหมือนองค์พระธาตุที่มันที่มันล้มเลย
โอ้ยทำไมพระธาตุพนมน้อยบอกไหมไปกินกับข้าวเอาไหม
ปลาหวานเหรอ ใครอยากมาก็มา ไปดูร้านปลาหวานกันครับ
ได้เนี่ยเปิดเนี่ยถ้าอย่างไรอย่างเลือกเอา ฮะ